คุณผู้ชมครับมันมีเรื่องหนึ่งอันนี้น่าสนใจฝรั่งคนหนึ่งชื่อว่าเอเลนาสคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้รู้สึกเขาเล่าไปก็คือมีผู้หญิงตายในห้อง3 วัน
ค่ะ อืม ใช่ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมเป็นเราเนี่ยไม่มีทางนะฮะจะอยู่กับศพได้3วัน
อืม
คดีนี้แปลกก็คือน้องผู้หญิงที่ตายชื่อว่าคุณดวงตา
ค่ะ
แล้วตอนไปเจอศพเนี่ยน้ำหลงน้ำเหลืองเต็มห้องไปหมดแล้วแต่ผัวเป็นฝรั่งเนี่ยชื่อว่าเอเลนาสอ้างว่าจมูกไม่ดี
อืม
เลยไม่ได้กลิ่นเลยอยู่กับศพเมีย3วันคดีมันแปลกตรงที่ว่าเมียตายเพราะอะไรกันแน่
อืม
แล้วตำรวจไทยเชื่อด้วยเหรอว่าไม่ได้กลิ่นศพ3วัน
ค่ะ
ขนาดคุณผู้ชมดูพอถอนะฮะเขาเข้าไปยังต้องใส่หน้ากากอนามัยเลย เขาไปเก็บหลักฐานและเห็นบอกน้ำเหลืองเต็มเตียง
ใช่คือ
แล้วผัวมันจะอยู่ได้ยังไงเนี่ยนะฮะ3วันประเด็นก็คือเหตุการณ์ครั้งนี้ต้องย้อนกลับไปก่อนเพราะเขากำลังสงสัยว่าผู้หญิงไทยคนนี้ที่ตายเนี่ยเกิดจากอะไรใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอนิดนึงนะฮะเอาขึ้นเพจให้ดูสักนิดนึงเพจน้องผู้หญิงสักนิดนึงที่ตายปริศนาแล้วผัวอยู่กับศพ3วันเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชลบุรีถูกไหม
ค่ะ
เจอศพคือ22แล้วก็เอาจริงเนี่ยคือเปิดภาพศพไม่ได้นะฮะแต่จริงๆแล้วเห็นบอกน้ำเหลืองเนี่ยเต็มห้องแล้ว
ใช่อืดมาแล้วค่ะ
แล้วผัวบอกจมูกไม่ดีคุณผู้ชมดูไทม์ไลน์ย้อนให้ดูหน่อยเผื่อใครไม่ได้ตามเมื่อวานนี้เพราะวันนี้ตำรวจก็ยังไม่จับนะฮะเขายังใช้ชีวิตตามปกติซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าฝรั่งจะผิดแต่คำถามคือเราเชื่อเหรอว่า เฮ้ยคนเราอยู่กับศพ3 วันน่ะไม่รู้ว่าเมียตายเขาไม่รู้เหรอเมียตายเขาบอกคิดว่าเมียนอน
อืม เขา ใช่เขาอ้างว่าจมูกไม่ดีกลิ่นไม่ดีค่ะหลังจากเขาเข้ารับการผ่าตัด
นี่ ล่าสุดคุณผู้ชมครับเพื่อจะไขปริศนาการอยู่กับศพ3วันเพราะอย่าลืมว่าวันที่เข้าไปเนี่ยห้องนี้เขาเช่ากันก็คือ16ตุลาถูกไหมฮะแล้วเขาอ้างว่าฝรั่งรายนี้ชอบพาผู้หญิงมาไม่ซ้ำหน้า
ค่ะ อืม
ดวงตาเนี่ยมาที่ห้องคือ 14นะฮะแล้วมาเจอศพคือ
ค่ะ อืม
22กลับมาตรงนี้คุณผู้ชมครับท่านเชื่อไหมฮะว่าคนเราอยู่กับศพ3วันไม่รู้ว่าตายน้ำเหลืองที่เตียงเนี่ย
ค่ะ อืม
ไม่แน่ใจ คือจริงไหมเสียดายลืมบอกทีมงานมีภาพเตียงสักเล็กน้อยไหมที่ย้อมสีมานิดนึงเพื่อจะยืนยันเพราะภาพจริงเปิดไม่ได้นะฮะเพื่อจะยืนยันว่าเฮ้ยศพคนเราขึ้นอืดจมูกไม่ดีเนี่ย
ค่ะ ก็ต้องเห็นว่าอืดน่ะ
มันต้องเห็นผิวแล้วฮะ
ค่ะ
แล้วเรื่องนี้มันแปลกมากเขาพาผู้หญิงมาที่ห้องไม่ซ้ำหน้าตามพยานบอกแล้วคนไทยเราเนี่ยตาย
อืม
ปรากฏเขาเป็นชาติอะไรนะ
เขาเป็นชาติ
ไอร์แลนด์
เหมือนไอร์แลนด์ใช่ค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมครับคนอะไรจมูกไม่ดีแล้วศพมันต้องขึ้นอืด3วัน
อืม
ตำรวจก็เชื่อเหรอฮะ เปิดวงจรปิดนะฮะวันนี้มีวงจรปิดก่อนหญิงไทยจะตายในห้องกับฝรั่งตอนวันที่18ธันวา
ค่ะ
ก็เห็นว่าเขารักกันดี
ใช่ค่ะ
อันนี้นี่ฮะเขาพาผู้หญิงมาห้องแล้วนะคือสาวไทยเนี่ยอายุ45เป็นไปได้ยังไงไม่ได้จมูกกลิ่นจมูกไม่ได้
คืออีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเห็นตอนที่คุณดวงตาเธอยังมีชีวิตอยู่อ่ะเธอรูปร่างผอมมากแต่ถ้าเกิดเป็นศพในห้องนอนเนี่ยจะเห็นได้ว่าบวมอืดคือไม่ได้ผอมเหมือนเดิมใช่คือ
นี่ บวมแล้วเหรอ มีภาพผ้าปูที่นอนบ้างไหมทีมงานถ้ามีเดี๋ยวลองขยายพวกเศษผ้าปูที่นอนมาให้ดูหน่อยไม่ได้เปิดร่างเขานะ
ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้คุณผู้ชมฮะเพราะเมย์เห็นภาพจริงเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่คืออืดมากจนไม่เหมือนตัวจริงเลยเพราะตัวจริงเธอจะผอมมากถ้าดูจากกล้องวงจรปิดคือถ้าศพบนเตียงคืออืดอ้วนกว่าเดิมมากอ่ะคือเป็นไปไม่ได้ที่คนเราจะไม่รู้ถึงจะไม่ได้กลิ่นนะคะ
เป็นไปไม่ได้ แล้วถ้านอนเนี่ยฝรั่งคงไม่ได้นอนบนเตียงเพราะเตียงเนี่ยมันไม่น่าจะนอนคู่กับศพได้แต่เขาอ้างว่าจมูกไม่ดีนี่คือภาพสุดท้ายนะที่ช่อง8ไปได้ภาพนี้มา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วทีมข่าวของเราก็ไปถามผู้กำกับสภ.เมืองพัทยาเกี่ยวกับเรื่องนี้ผู้กำกับบอกว่าขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อหาเนื่องจากไม่มีพฤติกรรมเข้าข่ายกระทำความผิด
อืม
แล้วเขาให้ความร่วมมือในการสอบปากคำแล้วเอเรนัสก็ไม่ได้มีท่าทีจะหลบหนี นี่ทำไมเราเชื่อว่าเขาอยู่กับศพได้3วันเนี่ยแปลกจังเลยตำรวจไทย
อืม ค่ะ
นี่ฮะล่าสุดเราไปดูกล้องวงจรปิดวันนี้เอเลนัสใช้ชีวิตปกติแล้ว
อืม
อ้าวเปิดตัวใหม่นะฮะวันนี้เป็นยังไงครับเมย์
จะเห็นว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากปล่อยตัวมาเนี่ยนะคะทางด้านของเอเลนัสก็ใช้ชีวิตปกติค่ะเดินออกจากที่พักมุ่งหน้าไปที่บริเวณอยู่ติดกันก็คือบริเวณชายหาดเนี่ยนะคะหลังจากนั้น 9:17 กันเนี่ยจะเห็นทางตามทางเดินที่เอเลนัสเดินออกจากซอยไปน่าจะเดินไปเล่นที่ชายหาดตามปกติค่ะ
เขาไม่เสียใจมั่งเลยเหรอ
ก็เหมือนใช้ชีวิตตามปกติ
ผู้หญิงพามาอยู่ด้วยนอนตายตั้ง3วัน
อืม
แต่ก็เข้าใจว่าไม่ได้ว่าเขาทำร้ายนะแต่ทั้งหมดนี้มันเป็นไปได้ยังไงอะ
ค่ะ อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เอา คุณผู้ชมฮะเพื่อนของดวงตาวันนี้เปิดใจกับเราว่ายังไงคดีมันแปลกๆ
คือเพื่อนของคนตายค่ะทางด้านของคุณจิ๊บนะคะบอกว่าเอเลนัสเนี่ยเคยคบหากับเพื่อนของคุณจิ๊บที่ชื่อว่าเชอรี่คนละคนกับคุณดวงตาเนี่ยนะคะช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา1เดือนแล้วตอนนั้นคุณเชอรี่เพื่อนของคุณจิ๊บเนี่ยมีรอยฟกช้ำดำเขียวตามร่างกายตลอด
นี่ ตำรวจพัทยาฟังข่าวนี้หน่อยก็ดีนะฮะ
อืม
กำลังบอกหญิงไทยในอดีตที่คบกับฝรั่งคนนี้เหมือนโดนทำร้าย
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้ปักปำฝรั่งนะเขาบอกมีรอยช้ำ
อืม ใช่
แล้วนี่หญิงไทยนอนตายอยู่ในห้องไม่มีพิรุธปล่อยฮะเอาต่อครับเมย์
บอกว่าเพื่อนก็คือเชอรี่มีรอยฟกช้ำดำเขียวและเชอรี่มาเล่าให้คุณจิ๊บฟังว่าเอเลนัสเป็นคนที่ชอบใช้ความรุนแรงทำร้ายทุบตีก่อนจะมีเพศสัมพันธ์
โอ้ยตายแล้ว
แล้วหลังจากนั้นคบกันมา1เดือนก็เลิกกันเพราะเอเลนัสไปมีผู้หญิงคนใหม่เพราะเอเลนัสเนี่ยเขาเปลี่ยนผู้หญิงบ่อยค่ะ
เปิดภาพคนตายที่เดินขึ้นมาหน่อยแล้วคนตายเองเนี่ยผอมมากตามที่เมย์บอกนาทีสุดท้ายแล้วที่วันนี้ได้กล้องวงจรปิดมาแต่ทั้งหมดมันต้องรอเขาเรียกอะไรพิสูจน์ผลชันสูตรก็ไม่ได้หมายความว่าผิดแต่นี่เป็นข้อมูลว่าสงสัยว่าเอเลนัสกับคนเก่าอาจจะมีการทำร้าย
อืม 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 แล้วคุณจิ๊บก็รู้จักดวงตาด้วยผู้ตายเนี่ยผู้ตายก็เป็นเพื่อนของทางด้านคุณจิ๊บเหมือนกันเนี่ยนะคะแล้วก็เห็นบอกว่ามารู้อีกทีก็คือล่าสุดคุณดวงตาเสียชีวิตแต่คุณจิ๊บเธอมองว่าเป็นไปไม่ได้ที่เอเลนัสจะไม่ได้กลิ่นศพแล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่เอเลนัสเนี่ยจะไม่รู้ว่าทางด้านของผู้ตายเสียชีวิตแล้วแต่เอเลนัสเนี่ยอาจจะทำร้ายร่างกายคุณดวงตาจนกระทั่งเกิดเหตุนี้หรือเปล่าอันนี้ความเชื่อของเขา
ยัง อย่างนี้แต่อย่างนี้พูด เดี๋ยวจะหาว่าไปปักปั๊มไม่เอาแต่อันนี้เป็นความเชื่อของเขาเขาสงสัยอยากให้คุณตำรวจพัทยาใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ช่วยคลี่คลายคดีนี้หน่อยตำรวจเชื่อเหรอว่าอยู่กับศพไม่ได้กลิ่นท่านเชื่อเหรอว่าฝรั่งจมูกไม่ได้กลิ่นศพและตำรวจเชื่อด้วยเหรอเอาเปิดภาพพอถอหน่อยสิ
อืม อืม
พอถอตอนนี้ผ้าปูใช่ไหมหรืออะไรเอ่ยที่เปิดขึ้นมา นี่ฮะและทั้งหมดนี้พอถอเข้าไปเจอสภาพศพก็ขึ้นอืดแล้ว
ใช่ คือมีอีกสิ่งหนึ่งที่คุณจิ๊บสงสัยนะ เพราะปกติคุณดวงตาเนี่ย เธอจะเป็นคนชอบใส่เสื้อผ้ารัดรูปโชว์เนื้อหนัง แต่หลังๆสังเกตว่าผู้ตายชอบใส่เสื้อยืดตัวใหญ่คลุมร่างกาย อาจจะปกปิดรอยแผลหรือเปล่า อันนี้เธอตั้งข้อสันนิษฐาน
ข้อสันนิษฐานแต่ไม่ปักปำ
ค่ะ
ฟังเสียงหน่อยฮะ
เขาเคยอยู่ด้วยกันประมาณเดือนหนึ่ง แล้วเพื่อนพี่ก็เลยเคยคุยให้ฟังว่าเขาเป็นคนซาดิส พี่ยังเคยถามเขาเลยว่าอ้าวแฟนเธอกับผู้ชายเธอมาแล้วทำไมไม่ไปอยู่กับเขาเขาบอกเขาไม่ไปแล้ว เขาซาดิสคือก่อนจะหลับนอนกันเนี่ยเขาจะต้องลงมือก่อนถึงจะนอนด้วยกัน แต่เห็นเขาก็อยู่ด้วยกันนะแต่เขาคือ support ทุกอย่างเขามีเงิน เขาคือผู้หญิงอยากได้อะไรเขาซื้อให้หมดพี่ก็ไม่เคยเห็นนะเพราะเขาไม่เคยให้ดูเพราะเราอยู่ชั้นเดียวกันแต่คนละห้องไม่เขาออกไปอยู่ข้างนอกกันเขาไม่ได้อยู่กับพี่ เวลาเขาอยู่กับผู้ชายคนเนี้ยเขาไปอยู่กับผู้ชายเลยเขาไม่ได้อยู่กับพี่
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ